เริ่มขึ้นแล้วนะครับซ้ายกับขวานะครับ เดินขยับเข้าหาเลยนะครับแก่นนคร เคยแพ้มานะครับวันนี้ก็มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับที่จะล้างตาให้ได้ มาดูว่าแสงเทียนจิ๋วซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับมีศอกอันตรายด้วยครับ
แหมแต่ชิงเปิดก่อนไปแล้วครับแก่นนครครับ เตะขวาหนักๆเลยครับ ขวามาอีกแล้วครับแข้งขวาแก่นนครแสงเทียนจิ๋วอยู่ไม่ได้ครับเอาศอกคืนไปก็แล้วกัน
คู่นี้จับ
ใน แข้งขวาเตะไป เตะซ้ายขึ้นมาครับ ส่วนด้านล่างครับมุมน้ำเงินผม
ไม่ตกใจ วงใน ดูว่าพยายามจะขวางเอาไว้ ก็ยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับ ล็อกกันได้ ตีได้เหมือนกันแล้วครับแสงเทียนจิ๋ว คอยล็อกแขนแล้วก็ตีโอ้แทงซ้ายเข้ามา ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับ3ไฟหลังของทั้งคู่นั้นไม่ครบยกคนละ2ครั้งแหละครับเอาเริ่มขยับเข้าหานะครับแก่นนคร แสงเทียนจิ๋วเคยชนะมายังชกในเกมตั้งรับ ยังไม่รีบร้อนนะครับ เบียดเข้าไป แก่นนครยังคงเดินเหมือนเดิมครับ
ขวาเตะไปดึงหลบได้ ขยับเข้าไปจะเอาคืนแต่ว่าแก่นนครก็ไม่ให้ครับ แข้งขวามาครับจับได้ซ้ายคืนเตะซ้ายครับซ้ายสุดท้ายแข้งของแก่นนคร
นะครับมวยคู่นี้
นอกก็พยายามเนี่ยครับ แลกแข้งแลกหมัดกันครับในแข็งแรงทั้งคู่ขวางหน้าไว้แก่นนครเอานวมขยี้ด้วย
เจาะยาง
เจาะมาเจาะคืนครับ แข้งครับเตะขวามาเตะขวาคืนครับเตะขวากระโดดเตะไปเลยครับแก่นนคร แสงเทียนจิ๋วขยับเข้าหาครับ ยืนเป็นมวยซ้ายบ้างขวาบ้างครับแสงเทียน เตะขวาคืนครับเกี่ยวได้ เดินขยับเข้าหาแสงเทียนจิ๋ว เดินเข้าไปเจอแข้งเตะคืนครับ เสียบเข้าไป ในมาแล้วศอกสลับ
โอ้วงในนี่มีลูกขวางแล้วก็สลับด้วยการสับศอกเลยนะครับแสงเทียนจิ๋ว โอ้เบียดเหลี่ยมทิ้งลงไป แก่นนคร มีแข้งขวาโอ้โหออกหนักๆเลยนะครับหลุดหลวมนี่ก็โดนโต้ทันทีเหมือนกันนี่แหละครับยืนแลกกันทีต่อทีมาดูกันที่วงในอย่ายุบอย่าย่นนะครับคู่นี้ใครยุบนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับเหมือนกับการชกใน
ไปครับแก่นนครหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้าย นายครับขวางเสียบ ขวางไว้ขวางไว้เสียบ เจอยัดเข่าขวาคืนครับ แสงเทียนจิ๋วยัดคืนมาสับด้วยสับด้วยศอกสลับข้างบนแทงซ้ายแก่นนครแทงซ้าย สับมาอาวุธนี่คล้ายๆแล้วก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับทั้งคู่
แสงเทียนจิ๋วนี่โอ้โหมีลูกขวางแล้วพอขวางได้นี่สับศอกเลยนะครับมาดูจังหวะนี้นะครับโอ้แก่นนครเริ่มจะขวางหน้าเริ่มจะกดแล้วก็ตีเขาได้ดีแล้วครับเอาจุดนี้ทำได้ดี
หมัดซ้ายครับ หมัดขวาครับ ลำตัวทีหนึ่งใบหน้าทีหนึ่งครับจังหวะต่อยของแก่นนคร เสียบเข้าไปครับจังหวะยัดขวาครับหมัด 1-2 มาแก่นนครเตะขวาครับแสงเทียนจิ๋วหมัดขวาหมัดซ้ายแก่นนคร
โอ้ดูว่าแสงเทียนจิ๋วนี่โดนลำตัวเข้าไปทำท่าจะหยุดนะครับทีมงานนี่โอ้เอาควันออกหูแล้วนะครับบอกให้เดินกวักให้เดินนะครับแต่แสงเทียนจิ๋วนี่ไม่เดินเอาละครับออกไปก็จะมาโดนความแข็งแรงของแก่นนครแล้วครับเริ่มจะกดจะไปได้น้ำได้เนื้อแล้วนะครับเบียดเข้าไปดูครับโดนอีกแล้วมาชุดใหญ่ๆเลยนะครับแก่นนครทั้งศอกทั้งหมัดแสงเทียนจิ๋วต้องล็อกเอาไว้ก่อนโอ้ยโดนกดหัวอยู่เลยครับ
แสงเทียนจิ๋วครับ พยายามต่อยหมัดเข้าไปครับต่อยขวา เตะเจาะไปเตะเจาะไปเตะเจาะคืนมาเอาหมัด 1-2 ยังไม่โดน หมัด 1-2 มาแสงเทียนจิ๋วเจอแข้งขวาครับ เดินลุยเข้าหาครับเลือดที่หน้าแก่นนครไม่รู้เลือดใครแล้วครับเจ้าตัวด้วยฝั่งตรงข้าม หมัดมาครับ ใน ตีไม่ตีครับโดนขวางหน้าอยู่ครับแสงเทียนจิ๋ว
โอ้วันนี้แข็งแรงเหลือเกินนะครับแก่นนคร แสงเทียนจิ๋วนี่ทีมงานสั่งเดินสั่งเบียด เบียดเข้าไปหมัดนี่ก็ทิ้งก็ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันโอ้ดูนะครับแลกกันแบบนี้ เอาเริ่มจะฮึดเสียงเชียร์ก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าแสงเทียนจิ๋วจะฮึดได้ขนาดไหนนะครับพยายามจะเบียดให้เร็วขึ้นหลุด เบียดค่อยๆขยับกาดนี่ไม่ตกนะครับโอ้ยแก่นนครก็โต้ด้วยแข้งขวาหนักๆเลยครับ
แสงเทียนจิ๋วเองดูจากภาษากายนี่ ยิ่งโดนยิ่งเจ็บ ยิ่งเดินเลยครับ ลุยเข้าไปครับเจอแข้งขวา ต่อยหมัดขวา เจอแก่นนครล็อกไปก่อน แยกมาครับ
เอาละครับจะเป็นงานหนักแล้วครับแบบนี้ ทีมงานก็สั่งให้เดินอย่ายอมนะครับบอกให้เดินอย่างเดียว แก่นนคร ดูว่าจะชกด้วยความมั่นใจแล้วนะครับมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ เป็นระยะระยะแต่ว่า มาแต่ละเม็ดนั้นหนักๆแรงๆทั้งนั้นแสงเทียนจิ๋วก็พยายามจะบวกหมัดโอ้ยดูครับโดนแข้งขวาเข้าไปนี่ทำท่าสะดุ้งทำท่าหยุดไปเลยนะครับแสงเทียนจิ๋ว
แกเตะเข้าท่อนแขนเลยครับเตะยัดใส่ท่อนแขนไปเลยครับแข้งของแก่นนครนะครับ ทีนี้ทำให้พลังหมัดของแสงเทียนจิ๋วก็น่าจะไม่แรงเหมือนเก่าครับ หมัดซ้ายมาครับ ไม่ยอมอย่างเดียว เดินเข้าไปครับหมัดไม่โดน ล็อกไว้ก่อนครับแก่นนครล็อกไว้ก่อนครับ
ดูว่าชกละเอียดนะครับไม่มั่วไม่รีบแล้วนะครับแก่นนคร ชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวานี่ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับออกได้หนักๆดูนะครับแสงเทียนจิ๋วนี้โดนเข้าไปถึงกับหมุนนะครับ นี่นะครับมาอีกแล้วดูนะครับโอ้ กรรมการต้อง ให้แพทย์สนาม โบกมือนะครับยุติการชกไปเลยนะครับ
คือแผลด้วยพี่อาลีแล้วโดนเตะเข้าท่อนแขนด้วยเนาะ
โอ้ แผลก็เยอะด้วยนะครับแล้วก็โดนแข้งไปเยอะด้วยครับ
เซฟนักมวยครับดีที่สุดแล้วครับเดี๋ยวไฟหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับท้ายสุดก็จบยก4นะครับชัยชนะเป็นของแก่นนคร ดาบรันสารคามแล้วครับ